นี่
นี่
ฟังเสียงนะพี่น้องเด้อ
เออให้เขาเบิ่งชัด
ฟังเสียง
เออ
นั่นแหละตัวนั้น
เนี่ย
นี่ตอน
อืม
ฟังเสียงเหรอ
ที่ผมเขียนแล้ว
เขียนนะ
นี่ตอนเขียน
ฟัง
0 6 7
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ออมครับอ่ะนะครับผม สำหรับแม่ออม นะครับ เมื่อนั้นก็ ลงทำพิธีอยู่หน้า ศาล ปู่หลวงอุดมเนาะ
หลวงปู่หลวงอุดม
แม่นบ่ครับ
ท่าบ้านเก่าเฮาก็เอิ้นท่าปากโตก
อืม
บัดนี้อันว่าสิมาบวงสรวงอีกวันที่11บ่11กับ12นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ก็รอนางรำมาจากชลบุรีนี่ล่ะเพิ่นต้องมาเรียกตังก่อนนะ
ครับ
ก็เลยว่าอัน พอเลขออกแล้วแม่ก็ฝันเนาะ
อืม
แม่ก็ฝันเลยเพิ่น
เดี๋ยวผมของใจอยู่เมื่อนั้นโอ้แต่ว่าเพิ่นเข้าล่างเข้าทรงนี่เพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องอยู่เนาะ
แม่น
แม่นบ่
แต่เวลาเพิ่นมาประทับนี่แม่บ่ฮู้หยังดอก
อืม
สิบอก FC ทุกคน
แต่ว่ามื้อนั้นเฮามาถามพอเกิดแล้ว
ไม่
พอเกิดแล้วบอกให้ฟังอยู่
อืม
เออไม่เกิดบอกให้ฟังอยู่ว่า เขียนใส่พื้นเนาะ
เขียนลงพื้น
เขียนลงพื้น มันมี06มี04
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาหลักฐานเราเบิ่งเปิดให้ข่อยเนี่ย
เออเอา
ที่แม่ออมเราเขียนลงพื้นน่ะ
เออ
มี04 06 67นะครับ
แม่นอยู่จ้ะ
อันนี้ถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่า
ถึงมาจังหวัดละครับแม่ออมที่
ตามไปขอเพิ่นอยู่นี่กำลังได้งวดได้สองงวดจ้ะแต่งวดสามนี่ก็อันนี้ล่ะ
นี่
เอา
เดี๋ยว
เอาเสียงมาฟังเบิ่งให้แล้วถือให้เนี่ย
นี่ นี่ ฟังเสียงนะพี่น้องเด้อ
เออให้เขาเบิ่งชัด
เออ
ฟังเสียง
นั่นแหละตัวนั้น
เนี่ย
นี่ตอน
อืม
ฟังเสียงเหรอ
ที่ผมเขียนแล้ว
สถิติเก่าเออ
ที่เก่าว่าตัวนะ
บางคนก็สิบ่เห็นเพราะว่ามันไลฟ์สดเนาะ
ครับฟัง
เดี๋ยวก็ว่า
ยังไปปิดเนี่ย ปิดเลยปิดโทรศัพท์กู
เนาะ
เอาละเขียนนะ
นี่ตอนเขียน
ฟัง
0 6 7เขียนใส่กระดาษเขียน
อ๋อ
เอามาอีก
เริ่มกลับมาแล้ว
อืม
เออไปเว้าคอย
อืม เอาแค่ละพี่น้อง
นี่ล่ะเพิ่นก็มา
04 06 67
ผู้คนได้ฟังช่วงนั้นเพิ่นก็มีโชคนำหลายคนอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่ เพิ่นพากันเปิดเบิ่งในคลิปเพิ่นก็ถือหลายคนอยู่ลางคนเพิ่นก็เบิ่งที่ว่าแม่ลางเขียนมันเป็นแม่นเลข4เพิ่นว่าเป็นเลข6
ครับ
อันเฮาบ่ได้เขียน06ว่าซี่นี่
แม่เพิ่นว่าหมู่เด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นว่าหลานมาจากอยู่ลพบุรีเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็นเลข6เพิ่นบ่เป็นเลข4หลานเพิ่นก็ถือหลายร้อยอยู่
ครับ
เพิ่นก็สมทบมาเสียให้มาบวงสรวงวันที่11อีก
อืม
ครับ
วันนี้แม่ก็สิแก้ความฝันให้ฟังเด้อมือแรกแม่นบ่ไปขอเพิ่นมาได้แล้ว
ครับ
มือเลขที่ออกนี่ฝันว่าเพิ่นเอาปิงปองมาให้สองอัน สีแดงแม่ก็เลยว่าโอ๊ยจักสิแก้ความฝันให้ไผฟังก็เลยบอกกับพ่อใหญ่นี่ว่าบ่แม่นเลขมันสิขึ้น05 06บ่เว้ากันสองคนก็เลยโทรบอกแต่พี่น้องเจ้าของ
ครับ
พี่น้องก็ถือทุกคนล่ะทั้งเหนือทั้งใต้โคราชลพบุรีหมู่ลูกหลานสตึกก็ถือหลายอยู่อันแต่ว่าอันแฟน FC เตบางคนใดเพิ่นฟังเพิ่นก็ได้แน่อยู่บางคนเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เพิ่นก็บ่ได้แต่งวดนี้ก็สิให้ขอแก้โตใหม่อยู่
ครับ
ได้แน่นอนบ่ให้ผิดหวังดอก
ครับ
ฉันว่ารอนนั่งล่ำมาจากลบมันชลบุรีวันที่11แน่นอนล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้วันที่11วันพระก็ต้องเฮ็ดให้ได้วันพระ
ครับ
บัดนี้พ่อเลขออกแล้วยามมื้อแลงแม่ฝันเนาะแม่ออมฝันฝันว่าพ่อปู่ย่าพ่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นให้เด็กน้อยสองคนลงไปในน้ำก็พอดีก็ไปยืนเบิ่งเพิ่นว่าเอ้าพ่อใหญ่ก็สิเอาเด็กน้อยเฮ็ดหยังงวดนี้คือมีเด็กน้อยสองคน
อืม
เอากูทดลองซื่อๆกูบ่ให้มันตายดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาก็เอาขึ้นมาเพิ่นก็ให้เด็กน้อยนั่นยืนเฮียงเพิ่นสองคนฉันก็บ่ฮู้ตีเลขดอกบัดนี้เพิ่นก็เลยขึ้นมาแล้วเด็กน้อยสองคนขึ้นมายืนอยู่บนหน้าศาลเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อันว่าเป็นนั่นกุมารเพิ่นบ่ในความฝันนั่นเนาะ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็ว่าเอ้ากุมารน้อยมายืนเฮียงปู่เฮาสิตีจังไดเนาะก็เลยเว้าให้พ่อใหญ่เกิดฟังว่าเออแล้วแต่เจ้าสิตีเด้อ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปเห็นเด็กน้อยลงไปเอาหยังดอกเพิ่นว่าลงไปเอาเงิน65 บาท
อืม
เพิ่นว่าบอกให้เด็กน้อยลงไปเอาเงินนั่นอยู่ในหันวางเขามาบวงสรวงแล้วเงินกูไปวางไว้ในน้ำ65 บาท
ครับ
กูทดลองให้มันลงไปเอาเพิ่นว่าจั่งซี้บัดพ่อขึ้นมาแล้วก็เลยมายืนเว้ากันอยู่นั่นล่ะเอ๊ะพ่อคือให้เด็กน้อยมายืนเฮียงเฮ็ดหยังเนาะกูไล่หันไปเอาเงิน65 บาทมาให้กู ก็เลยบอกวันนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เลยบอกพ่อใหญ่เกิดว่าพ่อใหญ่ ข้อยคือฝันเห็นยามพ่อใหญ่ว่าเอาเด็กน้อยลงไปน้ำสองคน เอาไปแล้วก็เลยไปทักเพิ่นว่าพ่อใหญ่ มันสิบ่ตายน้ำติเด็กน้อยสองคนมันบ่ทันได้ใหญ่มันมีเด็กน้อยพ่อบนรุ่นนี้น้อย 4-5 ปีนี่ล่ะ ก็เลยมายืนแล้วเอาขึ้นมาเพิ่นก็มายืนเว้ากันอยู่หน้าศาลเพิ่นล่ะเอ้าสูมายืนเฮียงกูแน่เด็กน้อยสองคน ก็เลยทางนี้ก็เลยต่อไปว่าพ่อคือให้เด็กน้อยลงเฮ็ดหยังเอาเงินกูเอาไปวางไว้วางหันเด้65 บาท พอตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็ บอกให้พ่อเกิดฟังว่าเอาพ่อ ตีเอาเด้อความฝันแม่บ่ฮู้ตีดอกค่ะแฟน FC เพิ่นโทรมา
ครับ
พอได้เห็นเพิ่นซื้ออันนี้แน่เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ดอกผู้ใดเพิ่นถือลอตเตอรี่นั่นเพิ่นว่า พ่อเกิดเอ้ยได้ไปเนาะอยากซื้อลอตเตอรี่สามันซาสิบ่ได้ซื้อเพิ่นว่าจังซี่
ครับ คันแม่ตีเป็นตัวใดล่ะครับแม่
แต่แม่ตีแม่ก็สิเป็น116นั่นแหละ
อ๋อ
116คือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะเด็กน้อยสองผู้ชายเพิ่นก็ไปนำหก
อืม พ่อเกิดเราก็ตี116คือกัน
นั่นล่ะ
ย่าปูเนี่ยบ่ตีเก้าตีหยังได้บ่
บ่เพิ่นบ่ให้มีเก่ามีหยังเลยเพิ่นขึ้นได้จังซั่นของเพิ่น
116กับ
65
65อันนี้พอเกิดเราตีไว้
อืม
มือนั่นเนาะมือเขามาไทยตอนแรก แต่ว่าแม่ออมนี่ ก็ตีตัวเดียวกันคือกัน
ก็ตีตัวเดียวเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ได้ว่าผู้เฒ่าเพิ่นหยังเนาะเพิ่นเป็นองค์เนาะเพิ่นก็
116 ตัวเดียวเลยบ่แม่
ครับ
นุ่มของเพิ่นจังซั่นตลอด
อืม
116กับ
65
65 เอา
ตัวเดียวกันเป๊ะ
116กับ 65 เด้อทุกคน
กับพ่อใหญ่เกิดตีเนาะ เดี๋ยว
จดไว้แคปไว้เลย
อันนี้จะเขียนให้เบิ่ง
แต่ก็บอกแฟน FC แน่ว่าวันที่11นั่นหลังคานี่มากะตัวนี้ให้เป็นทางแนวทางซื่อๆใครอยากซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ให้ไว้ก่อนจะ
ว่า ให้เลขก่อน
ทำพิธีเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นความฝัน
ให้เลขก่อนเป็นความฝัน
ครับ
ทำพิธีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
คันแฟน FC อันแฟน FC ว่าที่ตีตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามานำนี่เพิ่นเด้อว่าฝันเห็นเด็กน้อยสองคนยืนเฮียงกับ พ่อปู่อยู่ยามพ่อใหญ่ปากตกนั่นล่ะ
ครับ
หรือว่าจะ
แม่ลางก็ตีได้ซ้ำนี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิตีแบบใด
FC สิตีเป็นตัวใดก็ลองตีเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้คือแม่ออม
แม่ออมตีได้จังซี่
ตีให้ได้ 116กับ 65
แม่น
อ่า
พร้อมกับเบอร์โทรของพ่อเกิดเนาะถ้า FC อยากโทรหาก็โทรได้มันบังเบอร์โทรครับแม่มือบังเบอร์โทรจับมุม
โทรได้
จับข้างเทิงไหมครับ
เทิงนะครับจับ
จับทั้งทึ่ง
จับกลางๆโอเค
มุมเทิงกับครับ
เออนั่นแหละ
ครับ
อ้าว ใช่ครับ
นี่เบอร์โทรของ แม่ออมเนาะโทร
จ้า
ไม่เห็น
หากับ เบอร์นี้
ถ้าแฟน FC มีหยังก็อยากร่วมพิธีก็มาวันที่11นี่ล่ะ ตอนเช้าเพิ่นสิต่ออันบวงสรวงต่ออีกรอนางรำมาจากชลบุรีนี่ล่ะ แต่ก็บ่พลาดดอกวันที่ 11นี่
สำหรับตัวเลขนี่เป็นตัวเลขความฝันของแม่ออมเนาะ
จ้า
ส่วนที่ว่าจะขอต่องวดนั่นจะทำพิธีในวันที่ 11บ่ครับ
จ้า
เป็นที่แน่นอนแล้วเนาะเป็นวันที่
แน่นอน
11เพราะว่าเป็นวันพระ
จ้าเป็นวันพระ
เป็นงวดที่
ที่ 3
งวดนี้จะเป็นงวดที่3
จ้า
FC ผู้ใดอยากเดินทางมาจะโทรถาม ก็โทรถามได้เนาะ
จ้า
กำหนดการเวลาจังใดก็โทรมาถามแม่ออมได้หรือว่า ผู้ใดอยากเดินทางมาร่วมก็ ให้เดินทางมาได้ในวันที่ 11นะครับ
จ้า
11อันนี้เป็นเอาความฝัน ไปก่อนส่วนวันที่ 11นั่น ทำพิธีจะได้ตัวใดจังใดก็รอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับ
โอเคครับผมรอติดตามเด้อทุกคน วันที่ 11นะครับช่วงเวลาใดเราค่อยถาม แม่ออมเพิ่นแจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าพี่น้องก็อยากมาก็โทรมาถามได้ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับแม่ออมละลายนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ